สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ สวนบอนสีเล็กๆค่ะ อยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีจ้านะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ กลับมาแล้วเนาะหายไป สองสาม วันได้นะคะ <laughs> พักกันบ้างเนาะนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรก แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องวันนี้น้องฝากด้วยนะคะอ่ะ เอ่อเวลาที่ลงคลิปใหม่พี่ๆจะได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยเนาะนะคะ ส่วนดูคลิปแล้วถ้าชื่นชอบต้นไหนสนใจสั่งซื้อพี่ๆโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สามารถโทรได้แอดไลน์ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะได้หมดเลยนะ ค่าส่งบอนสีเหมาจ่ายอยู่ที่ หกสิบ บาทไม่บวกเพิ่ม ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์ไทยค่ะ รอบส่งมีให้ทุกวัน เว้นวันเสาร์นะคะ จะไม่ได้ส่งแต่ถ้า ติดธุระอะไรยังไงน้องจะแจ้งให้ทีหนึ่งนะคะนะวันไหนส่งไม่ได้น้องก็จะแจ้งวันส่งที่ชัดเจนให้ทราบนะ เริ่มเลยนะคะ วันนี้เปิดด้วยไม้กระถางสี่ราคาเบาๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ ให้ราคาเบาๆกันเลย มาใกล้มือต้นนี้เลยนะคะ อันนี้คืออาจารย์คงค่ะ กระถางสี่น้องให้ที่หนึ่งร้อยบาทพอนะคะ น้องไม่ใช่ต้นเล็กนะ เดี๋ยวเทียบขนาดให้ดูก็ได้นี่อ่ะ นี่ไม้ไม้มันจะเอ็นนิดเอ้ไม้บรรทัดเอ็นนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยเห็นปะสูงเกินยี่สิบเซนรวมกระถางนะคะ พี่ๆอาจารย์คงป้ายสวยๆเลยนะคะ เนี่ยเห็นปะดูใบใหม่ก็ได้ นี่ใบนี้ก็สวยนะคะ ชมพูสวยมาแล้ว และป้ายทุกใบนะคะ เชื้อดีน้องให้ที่หนึ่งร้อยบาทพอนะคะสำหรับอาจารย์คงนะคะ ต่อที่ดารานพรัตน์ต้นนี้ค่ะ พี่ๆป้ายสวยเหมือนกันทุกใบไม่มีหลุดดูหลอดใหม่ก่อนเห็นไหมหลอดใหม่มาก็ป้ายเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ พี่ๆค่ะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอหลอดใหม่มาป้ายสวยเลยค่ะ เห็นไหม จึ้งๆไปเลยนะคะ เห็นปะตัดสีกันชัดเจนเลยนะ ต่อที่ต้นนี้ต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะบอนกาบไม้กระดูกค่ะบอนกาบแข้งนะคะต้นนี้มีนามว่าพรพระศิวะ พรพระศิวะวันนี้ให้ราคาพิเศษค่ะพี่ๆ ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะคะสำหรับพรพระศิวะขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องขึ้นรูปตอนโตให้อีกทีหนึ่งนะสำหรับพรพระศิวะนะคะสวยมากค่ะต้นเนี้ยนะก้านแข็งแรงแล้วก็หน้าเขามีเอกลักษณ์นะคะกระดูกขึ้นลายสวยเลยแหละนะคะต้นนี้ก็กาบแข้งอยู่ครบไม่มีหลุดนะคะเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มาต่อที่ไก่อันนี้มีไก่ให้สองตัวนะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่อันนี้จะเป็นไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะ ไก่เพชรพิรุณรัตน์อยู่กระถางสี่ก็จริงค่ะ รากเดินดีทะลุกระถางเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะ มีไม่ต่ำกว่า อาตีให้เบาๆแค่สองต้น แต่ว่ามีมีอยู่สามนะคะ คนปลูกยืนยันว่าลงปลูกไว้สามต้นนะคะ ฟอร์มกอ สามต้นหนึ่งร้อยบาทค่ะพี่ๆอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะกัดสีกัดลายเรียบร้อยแล้ว up size ลงหกได้แบบสบายๆเลยค่ะ นะหรือจะเอาไปแยกต้นก็ได้นะ คุ้มมาก ไก่เพชรพิรุณรัตน์ค่ะ ให้ดูหน้าอีกชัดๆอีกทีหนึ่ง นะหน้าสวยมากสามต้นหนึ่งร้อยบาทอยู่ในกระถางเดียวกันค่ะ กระถางนี้ไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นไก่อีกหนึ่งตัวแดงอุดมทรัพย์ค่ะ ไก่แดงอุดมทรัพย์เป็นไม้ยุบแล้วงอกใหม่มีหน่อแล้วนะคะ มีลูกติดเรียบร้อยแล้วไม่แงะไม่แคะออกนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยฟอร์มกอเหมือนกัน ไก่แดงอุดมทรัพย์ไม้ยุบมีหัวแล้วนะคะ ไม้มีหัวน้องขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับไก่แดงอุดมทรัพย์ค่ะพี่ๆกระถางห้านะคะ แต่ไม้มันยุบไปแล้วก็งอกใหม่นะคะ มีหัวเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่เก็บสายไก่นะวันนี้มีแบ่งให้สองตัว มีเพชรพิรุณรัตน์แล้วก็ไก่แดงอุดมทรัพย์นะคะนะส่วนพี่ๆท่านใดเอฟไม้กระถางเล็กไปแล้ว บางกระถางบางต้นต้องไปย้ายกระถางไม่มีดินเนาะมีดินจำหน่ายให้ด้วยนะคะ ดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติพร้อมใช้เปิดถุงใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆจำหน่ายเป็นเซตนะคะเซตละห้ากิโลกรัมโดยประมาณถ้าลูกค้าชำระแบบโอนเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเก็บปลายทางอยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นไม่มีค่าส่งแล้วนะคะสำหรับดินนะคะ อันนี้ที่น้องแจ้งคือเป็นยอดเน็ตเลยนะคะโอนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบได้ประมาณห้ากิโลกรัมโดยประมาณนะคะถ้าเก็บปลายทางก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ จำหน่ายเป็นเซตให้เลยค่ะห้ากิโลกรัมนี่เยอะนะคะ ไม่น้อยนะคะพี่ๆได้หลายกระถางเลยแหละไปเปลี่ยนได้หลายกระถางเลยนะคะเปิดถุงใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเปิดถุงใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะจ๊ะส่วนหลังจากเปลี่ยนดินไม่มีตู้อบไม่มีที่พักฟื้นไม้น้องแนะนำกระโจมอบบอนสีค่ะใช้ได้กับไม้ทุกชนิดไม่จำเป็นต้องเป็นบอนสีอย่างเดียวเท่านั้นให้ดูขนาดก่อนสูงกว่าหกสิบเซนนะคะพี่ๆจะได้ไปกระมังเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดสี่สิบเซนหนึ่งใบ ลวดขดกลมหนึ่งเส้นลวดสูงสองเส้นถุงสามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบค่ะ cable tie น้องมีให้เลยนะคะน้องมีให้ไปในเซตนะประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เส้นก็แถมให้นะคะทั้งเซตแปดสิบเก้าบาท หนึ่งถึงสาม ชุดแรกค่าส่งห้าสิบห้าบาทชุดที่สี่ขึ้นไปบวกชุดละห้าบาทเก็บปลายทางมีค่าบริการเพิ่มยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับกระโจมอบบอนสีกันลมกันแมลงได้ค่ะพี่ๆพักฟื้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะใช้กับไม้ได้ทุกชนิดเลยนะ เซตเดียวก็คุ้มแล้วค่ะ ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์แยกใช้ได้เป็นปีนะคะคุ้มมากนะสนใจก็โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์เดียวกันนะคะ มาต่อที่ต้นนี้หลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเอาจริงเดี๋ยวดูให้ดูก่อนนะ เล็กแค่กระถางแหละ อันนี้ต้องไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ ไปเปลี่ยนกระถางเอาไม่แน่น่าจะมีหัวแล้วอ่ะพี่ๆดูดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือก่อน นี่คือไม้กระถางสี่แต่ใบใหญ่เท่าฝ่ามือ คือมันเล็กแค่กระถางเท่านั้นแหละนะคะ แล้วก็ลายคือคือเต็มฟอร์มแล้วนะ อันนี้เต็มฟอร์มของหลวงปู่ทิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดความสูงความสูงรวมกระถางเนี่ยเกือบสามสิบเซนเนี่ยให้ดูจริงๆก็สามสิบเซนแหละนะคะ น้องให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะสำหรับหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนี่เปิดหน้าสวยมาแล้วเนี่ยเต็มฟอร์มแล้วนะคะ นี่คือสุดฟอร์มของเขาแล้ว อัพเอาไปย้ายกระถางลงกระถางหกกระถางแปดได้แล้วค่ะ เล็กแค่กระถางอย่างเดียวนะไม้สุดฟอร์มแล้วค่ะพี่ๆหลวงปู่ทิมร้อยยี่สิบ ส่วนต้นนี้สองฝั่งโขงหน้าสวยๆยุบแล้วงอกใหม่ไม้มีหัวแล้ว กระถางหกนิ้ว น้องให้หนึ่งร้อยบาทไม้นอกตู้นะคะ อันนี้ไม้นอกตู้เลยนะคะ คือยุบแล้วงอกใหม่นะสองฝั่งโขง กระถางหกนะคะ มีหัวแล้วเอาไปที่หนึ่งร้อยบาท มาต้นนี้ต้นนี้ก็น่าจะมีหัวแล้วเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่อาจจะเกือบๆแหละมันแต่ว่ามันยังไม่เต็มฟอร์มดี อินทรรังสรรค์ไม้กำลังสร้างหัวแหละนะคะ วันนี้ให้ราคาพิเศษ ต้นโตๆกระถางหก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อินทรรังสรรค์อันนี้จะเป็นปรับตับป้อม
ป้อมปืน
ป้อมปืนนะคะ เออ อินทรรังสรรค์นะ มันเหมือนถ้าตับป้อมมันจะมีประมาณสี่สี่ป้อมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าจำไม่ผิดสี่หรือหกนี่แหละอะแต่ต้นนี้อินทรรังสรรค์ ไม้กระถางหกความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนนี่ไอให้ดูฝั่งนี้นะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นโตๆเลยไม้ที่ไซส์แม่พันธุ์สองต้นนี้นะคะพี่ๆ ต้นนี้ของขวัญน้องแจ้งก่อนว่าทำไมต้นแค่นี้ถึงเรียกว่าไซส์แม่พันธุ์ของขวัญเป็นไม้ไซส์ compact นะคะพี่ๆไม้เล็ก เป็นไม้ขนาดเล็ก
ของไทยของแท้ต้องต้นเท่านี้เนี่ย
อันนี้ของไทยคือต้องต้นเตี้ยๆนะคะพี่ๆของขวัญไทยแท้ๆต้องต้นเตี้ยๆแบบนี้นะไม่สูง
ไม่เกินสามนิ้วอ่ะต้นนี้
ใช่ ที่พี่ๆเห็นอยู่นะต้นเนี้ยนี่คือไม้ที่เป็นไซส์แม่พันธุ์สุดฟอร์มของของขวัญแล้วนะคะสุดฟอร์มของเขาแล้ว ต้นจะไม่สูงมากเห็นไหมความสูงรวมกระถางหกนี่น้องอยู่ในกระถางหกนะเนี่ยไม่เกินยี่สิบเซนเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยคือไม่เป็นไม้ไซส์ขนาดสามนิ้วนะไม่เกินสามนิ้วเนี่ยสูงประมาณไม่เกินสามนิ้วอยู่ประมาณนี้สำหรับของขวัญไทยแท้ๆต้นนี้ไซส์แม่พันธุ์ น้องขอที่สองร้อยห้าสิบบาทย้ำอีกทีว่าเป็นของไทยแท้นะคะเป็นของไทยแท้ๆเลยนะคะพี่ๆค่ะไม่มีการสวมไม้นะของขวัญไซส์แม่พันธุ์น้องขอสองร้อยห้าสิบส่วนต้นนี้อุสามณีอ่ะดูสีชัดๆก่อน ต้นนี้กัดสีแล้วนะคะ สีเริ่มมาแล้วนะคะ อยู่ในกระถางหกเช่นเดียวกัน ปลายใบมีตำหนินิดหน่อยไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ค่ะ ไม้โตได้ปกติสังเกตที่รากได้นะคะ รากทะลุแล้วนะคะพี่ๆ ต้นนี้ฟอร์มสวย ความสูงรวมกระถางน้องให้เกินสามสิบเซนแล้วนะคะนี่เห็นไหม เกินสามสิบเซนแล้วนะคะ ไม้อยู่ในกระถางหกกัดสีแล้วด้วย อุสามณีต้นนี้น้องให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อุสามณีต้นนี้น้องให้ที่สองร้อยห้าสิบบาท ดูสีดูลายได้เลยนะคะ พี่ๆกัดสีกัดลายเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจต้นไหนโทรสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดค่ะ สองหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติ ก็สั่งซื้อได้ที่เบอร์เดียวกันเนาะ พร้อมกับกระโจมอบบอนสีนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ไหนจะสนับสนุนสวนเล็กๆนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะพี่ๆนะ พร้อมส่งทุกอย่างเลยนะคะ น้องพร้อมส่งให้ทุกอย่างเลยนะคะ สนใจต้นไหนโทรได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆนะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะจ๊ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยจ้า สวัสดีค่ะ